สวัสดีครับวันนี้มาซ่อมบอร์ดซัมซุงอีกครั้งนะครับ ตัวนี้ก็เซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ แจ็ค overload นะครับช่างบอยต่อตรงไว้นะครับ โอเค ตัวนี้เสียบ neutral เนาะ neutral อยู่คาริมครับ neutral ไฟ โอเค แล้วก็เราจะลองผ่านโหลดนะครับแล้วก็ดูอาการนะครับ ต้องระบุอาการให้ได้ก่อนนะครับว่า บอร์ดนี้เป็นอะไรนะครับเวลาถามเพื่อนถามอะไรก็ถามเพื่อนช่างว่า บอร์ดนี้อาการนี้อาการนี้นะครับถึงจะตอบได้ถูกนะครับเราต้องระบุอาการเบื้องต้นก่อนนะครับ โอเค เสียบลองผ่านโหลดนะครับผ่านโหลดก็คือ L ผ่านหลอดไฟเนาะ ตัวนี้มีเสียงสัญญาณตอบกลับมานะครับบอร์ดน่าจะใช้ได้นะครับ อาจจะเป็นที่ สายเปิด สายแพรนะครับสายแพรหน้าจอของทางลูกค้านะครับ แต่ว่าอันนี้เพื่อนช่างส่งมาเนาะ โอเคเบื้องต้นเราก็เช็คได้แค่ไฟนะครับ อันนี้ฟ้องแล้วฟ้องพัดลมนะครับฟ้องพัดลม ไฟเบื้องต้นก็ จับขากลาง7805นะครับ ก็น่าจะได้5โวลต์แล้วแหละเพราะว่ามันมีสัญญาณตอบกลับมาแล้วเนาะ โอเค12ถูกนะครับขาหนึ่ง5นะครับปกติ คราวนี้เราต้องลองการจ่ายไฟของรีเลย์ด้วยนะครับ ถ้า switching เสียเวลาจ่ายไฟออกรีเลย์ปุ๊บ switching จะโหลดนะครับ จะดึงกระแสแล้ว switching จะตัดการทำงานนะครับจะปิดเองเปิดใหม่นะครับ เราก็ต้องลองไฟผ่านโหลดออกไปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองต่อดูอันนี้น่าจะยากอยู่นะครับน่าจะลึกลับซับซ้อนนะครับ โอเค ก่อนที่เปลี่ยนไปนะครับ MCU โอเคไฟติดแล้วนะครับใช้ได้ เรียบร้อยครับ ก่อนที่เปลี่ยนไปนะครับ MCU โอเค ไฟติดแล้วนะครับ ใช้ได้ เรียบร้อยครับ อุปกรณ์ที่เปลี่ยนไปนะครับ MCU